ไม่มีใครอยากเห็นกองขยะสูงๆใช่ไหมครับ แต่ทุกวันเราก็ต้องใช้ทิ้ง ใช้ทิ้ง ใช้ทิ้ง หมุนวนไป จนกระทั่งมีกองขยะอยู่ที่ไหนสักแห่ง อาจจะยังไม่ใช่แถวบ้านคุณในตอนนี้ แต่ไม่แน่นะ บ้านคุณนั่นแหละ อาจจะไปตั้งอยู่ใกล้กองขยะเสียเอง ถ้าเราสามารถเปลี่ยนขยะให้มีมูลค่า เปลี่ยนการเทกองให้เป็นการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล เปลี่ยนเศษพลาสติกขาวโพลนให้เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้า เราก็อาจจะอยู่ร่วมกับขยะได้อย่างเข้าใจขึ้น และใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดด้วยครับ ขุดขยะอย่างไรให้ได้ไฟฟ้า หลายคนพอได้ยินคำว่าบ่อขยะ ก็มักจะเห็นภาพบ่อที่ถูกถมไปด้วยขยะจำนวนมหาศาล เป็นมลภาวะทางสายตาและก็กลิ่น รวมไปถึงอาจก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกเพียบเลย แต่จริงๆแล้วการจัดการขยะมีรายละเอียดมากกว่านั้น และสามารถจัดการให้ดีได้ บ่อขยะมีอยู่2รูปแบบใหญ่ๆ แบบแรกนะครับ เรียกว่าการเทกอง หรือที่เรียกว่า Open Dump หลักการก็คือเกาะเทตู้มไปเลย เทขยะมูลฝอยลงในพื้นที่ที่ไม่มีการควบคุม ไม่มีมาตรการอย่างเป็นระบบในการรองรับ แน่นอนว่าบ่อขยะแบบนี้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้มาก ทั้งกลิ่น ภาพ น้ำเสีย และการปนเปื้อน แต่แบบนี้แหละที่เขานิยมทำกัน เพราะว่าง่ายดีแล้วก็ไม่แพงด้วย
ส่วนที่ฝังกลบแบบไม่ถูกต้องแล้วกัน ที่ผมเรียกว่า Open Dump แล้วกัน ไม่ได้ Born to be อันนี้ มีบ่อที่ไหนโล่งๆปุ๊บพวก dump เลยพายเป็นภูเขาขยะขึ้นมา อันนี้น่ากลัว ถ้าเป็นของภาครัฐเนี่ยมีประมาณ 1,850 ที่เยอะนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่เป็นเอกชนเนี่ยก็มีประมาณ 273 ที่
ส่วนอีกประเภทเรียกว่าการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล หรือที่เรียกว่า sanitary landfill อันนี้จะพิเศษกว่านะครับ เพราะเป็นบ่อขยะที่ออกแบบตามหลักวิศวกรรม ที่มีการควบคุมผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นทางด้านสุขอนามัย สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย แบบนี้แหละที่ขยะจะถูกจัดการอย่างถูกต้อง แต่น่าเสียดายนะครับ ที่บ้านเราอะมีน้อยซะเหลือเกิน
ส่วนที่มันเป็นบ่อขยะจริงๆถูกต้องเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็น sanitary landfill เป็นการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลเนี่ยมันมีสักประมาณสัก 75 ที่ได้นะครับที่ถูกต้องนะฮะเป็นของรัฐบาลนะครับ แต่ถ้าเอกชนเนี่ยมีประมาณสัก 16 ที่ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งเรามาโฟกัสงานวิจัยอันเนี้ยมันจะเป็นการเทกองกลางแจ้ง หรือเทกองควบคุมหลายๆเคสเหมือนกัน รัฐออกแบบเป็น sanitary landfill แต่ดัน operate เป็น open dump ก็เรียกเทกองควบคุมแล้วกัน เครื่องไม้เครื่องมือมีหมดนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเทศบาลก็มีปัญหาเรื่องของเครื่องจักร แล้วก็งบประมาณในการซื้อดิน ฉะนั้นขยะมันก็ไม่ถูกปิดทับมาฮะ มันก็โล่งแจ้งอย่างนั้นน่ะ แต่อันนี้ต้องบอกนี้มันมีข้อดีอะ
แม้การเทกองจะดูเป็นปัญหา แต่เรายังหาประโยชน์จากมันได้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าขยะขาวๆพวกเนี้ย ทนทายาทย่อยสลายช้า มีชื่อในแวดวงที่เขาเรียกกันว่า White Pollution พวกมันคือพลาสติก จากหลายๆบ้านที่ผู้คนไม่ต้องการ แต่สำหรับคนที่เห็นมูลค่า ขยะพวกนี้แหละ คือแหล่งพลังงานที่น่าสนใจ
ฉะนั้นอันนี้ก็คือวิกฤตในโอกาส นะครับ เราสามารถดึงตรงนี้เป็นพลังงานได้ คำถามต่อ เอ้ย แล้ว มันมีเท่าไหร่อ่ะ มันคุ้มไหมที่จะลงทุน ตอนนี้ภาครัฐอาจจะมองไม่เห็น แต่เอกชนเขามองเห็นไง ว่าขยะในส่วนนี้สามารถถูก convert มาเป็น เชื้อเพลิงขยะได้ หรือเราเรียกว่า RDF Refuse Derived Fuel
แต่ขยะ White Pollution พวกเนี้ยจู่ๆจะขุดมาใช้อ่ะไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะต้องมีกระบวนการคัดแยกความคุ้มทุนในการขุดปริมาณและคุณภาพของขยะพลาสติกที่จะนำมาเป็นพลังงานหรือที่เรียกว่า RDF Power Plant คำถามพวกนี้เองที่ยังไม่ค่อยมีใครมาตอบ
สิ่งสำคัญที่สุดคือการคุ้มทุนเนี่ยมันจะมองได้2เรื่อง 1 มีเท่าไหร่ 2 คุณภาพเป็นยังไง คำถามคือแล้วของมันเป็นยังไงอ่ะ คุณภาพเป็นไง กองนั้นมีพลาสติกประมาณเท่าไหร่ ถ้าร่อนมาได้จริงๆประมาณเท่าไหร่ อันนี้สำคัญ จริงๆแล้วเนื่องจากขยะมันถูกย่อยสลายต่างกันถูกไหมฮะมันมีช่วงเวลาอยู่ บางครั้งเราอาจจะอยากรู้ว่าแล้วผมจะเริ่มขุดเมื่อไหร่ดี สมมุติว่าโอเค บริเวณนี้น่าขุดสุด ผมมาขุดนี้ก่อน ไปเรื่อยๆพอไล่ไปถึงเฟสที่มันไม่น่าขุด หมายถึงมันมี timing มันอยู่
นี่เองจึงเป็นที่มาของงานวิจัยการประยุกต์การตรวจสอบทางธรณีฟิสิกส์ในธุรกิจทำเหมืองบ่อขยะเพื่อการผลิตขยะเชื้อเพลิง โดยนักวิจัยใช้ศาสตร์ด้านธรณีฟิสิกส์ทั้งการเก็บข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์และการสำรวจด้วยโดรน ทำแผนที่สำรวจค่าต้านทานไฟฟ้าเพื่อสแกนหาปริมาณขยะใต้ดิน พูดง่ายๆก็คือการสร้างแผนที่บ่อขยะเพื่อขุดหาพลาสติกคุณภาพดีเพื่อนำมาทำไฟฟ้าราวกับมีตาวิเศษ ไม่ต้องสุ่มขุดมั่วๆแบบเดาส่งเดชที่ทั้งเสียเงินเสียเวลาเทคโนโลยีเนี้ยจะทำให้ผู้ประกอบการวางแผนการขุดได้อย่างแม่นยำ
แบ็คโฮถ้าสมมุติเราจ้างเขาวันหนึ่งอ่ะค่าน้ำมันอีกอ่ะวันหนึ่งก็ต้องมีเกือบ200 ลิตรอ่ะ เรียกว่าวันหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะถ้าปล่อยไปขุดเล่นๆเราต้องการเนื้อไงเราไม่ต้องการน้ำอ่ะ ถูกไหมฮะเราต้องการเนื้อพลาสติกที่มันใช่จริงๆในกรณีของผมเนี่ยเราต้องการแค่ว่า pre scanning ละกันเพราะอย่างที่บอกจ้างรถมาขุดทีมันค่า cost มันเยอะ แล้วมันขุดได้ทีมันจุดๆไม่รู้จะพรุนกี่จุดในบ่ออ่ะถึงจะรู้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะแต่ถ้างี้มาปุ๊บผมลากสายยาว รวดเดียวเลยไงเราก็ได้ค่าตัวเลขแล้วเรียกว่าเป็นเหมือนกับแผนที่ในการขุดแล้วว่าตรงแถวนี้ของเยอะดี ตรงนี้ของไม่สวยไม่เอา save ระยะเวลาไปเยอะมาก
ขยะที่มีศักยภาพในการทำเหมืองบ่อขยะ จะมีค่าสภาพต้านทานไฟฟ้าสูง 120 โอห์มต่อเมตร
หน้างานจริงใครมานั่งแปลผลเนี่ยงงตายเลยถูกไหมฮะ เวลาผู้ใช้จริงปุ๊บเราก็ต้องพยายามสื่อสารให้เขาง่ายๆพี่ก็ขุดแถวนี้ไหมขุดไอ้โทนสีร้อนก่อนไหมเพราะโทนสีร้อนผมศักยภาพสูงไงไอ้ต่ำๆมาไว้ก่อนนะมีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาก็ได้พอเราสื่อสารภาพแบบพวกนี้มันก็จะง่ายคนใช้งาน
เมื่อมีเทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ประกอบการทำให้ธุรกิจการแปรรูปพลังงานจากบ่อขยะไม่ขาดทุน กระตุ้นให้คนสนใจทำธุรกิจพลังงานไฟฟ้าจากขยะมากขึ้น เกิดเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน และยังคิดเผื่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ถ้าสมมติว่าเราใช้ประโยชน์ทางพวกพลังงานพวกนี้มาลดการนำเข้าฟอสซิลได้ตั้งเยอะตั้งแยะของมันมีอยู่กองขยะไปขุดเอาสิ พวกนี้ต้องมองเป็นภาพองค์รวมก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่มันช่วยกับโลกอีกส่วนหนึ่งนะที่คนไม่ค่อยคิดก็คือเวลาเขาขนส่งถ่านหินกันนะ เหมือนมาใกล้ๆนะครับถ่านหินที่เราสั่งส่วนใหญ่มาอินโดนีเซีย ลงเรือมาขนส่งเท่าไหร่แล้วครับระหว่างขนส่งเกิดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยถูกไหมฮะให้มองในส่วนนี้ด้วย เรา save หลายๆอย่างตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่รัฐต้องเร่งสนับสนุนผู้ประกอบการ เป็นแบบอย่างที่เหมาะสมทำให้ทุกคนเห็นก่อน สังคมถึงจะอ๋อ ขยะก็เป็นเงินแถมเยอะซะด้วยนะครับ
ถ้ากรณีผลิตไฟฟ้าจากขยะเก่า มันจะไม่ถูกช่วยเหลือแล้วกัน จากภาครัฐ คือให้ top up เพิ่มให้ราคาดีขึ้นมา มันก็เลยไม่เกิดการลงทุนเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็นอีกขยะหนึ่งเหมือนกันเอกชนหลายเจ้ามากที่อยากจะเอาขยะเก่าๆเนี่ยมาผลิตคือใช้กระบวนการ landfill mining อ่ะเพื่อที่จะเอาขยะพลาสติกชุดพวกนี้เอามาใช้ประโยชน์เชิงพลังงานอีกรอบหนึ่ง แต่มันติดตรงนี้แค่นี้เองอ่ะทั้งขยะสดและขยะเก่า มองว่าให้มองประเทศเป็นหลักก่อนประเทศจะได้อะไรในส่วนนี้